ครับสวัสดีครับ วิธีการใช้งานเครื่องตัดหญ้า 4 จังหวะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแท้ของเทียม Honda นะครับ ตัวก๊อปนะครับ ใช้งานเหมือนกันทั้งหมดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ลูกค้าสังเกตได้จากจะมีรูเติมน้ำมันเครื่องนะครับ วิธีการเติมน้ำมันเครื่องแต่ละครั้งนะครับ100 ซีซีนะครับ100 ซีซี นะฮะมันจะมีถ้วยตวง ถ้าไม่มีถ้วยตวงนะครับ ก็ใช้ขวดลิโพ100 ซีซีใส่เข้าไปนะครับ วิธีการถ่ายน้ำมันก็ใส่ตรงนี้นะครับ ถ่ายก็รูเดิมนะครับ เปิด แล้วก็เทนะครับ วิธีการถ่าย วิธีการเติมนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เปิดบิดเข้าไปเติม100 ซีซี มันจะพอดีกับปาก นะครับ น้ำมันมันจะพอดี นะครับ เนี่ย100 ซีซีนะครับ น้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เบอร์ 40 นะครับ ที่ลูกค้าถามมานะครับ Honda หรือว่าเครื่องจีนนะครับ ถ้า Honda มันจะปั๊มสแตมป์แบบนี้นะครับ ทุกตัวนะครับ ถ้าเครื่องจีนจะไม่สแตมป์ปั๊มนะครับ นะฮะ ก็ น้ำมันนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเติมตรงนี้นะครับ จะเป็นน้ำมัน 9195 แก๊สโซฮอล์ได้ทั้งหมด ใช้ให้หมดทีเดียวจะเป็นดีที่สุดนะครับ ถ้าไม่หมดนะครับ ใช้แล้วคาไว้ให้เทออกเลยนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้จนกว่าเครื่องจะดับเองจะช่วยยืดอายุการใช้งานของสายน้ำมันนะครับ ลูกยางปั๊มพวกนี้นะครับ มันจะช่วยยืดไม่ให้เสียนะครับ มาเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ เติมน้ำมันเครื่อง เติมน้ำมันเบนซินให้หมดเรียบร้อยนะครับ จะมีลูกยางนะครับ เรากดย้ำลูกยาง 2-3 ครั้งเพื่อที่จะดูด น้ำมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงโช้คนะครับ เปิดสวิตช์สตาร์ทนะครับ ถ้าติดแล้วเอาโช้คคืนในตำแหน่งเดิมนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ตัวนี้เราจะทำการจัดส่ง ไปให้คุณประเชิญดีแล้วนะครับ ไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ตัวนี้เก็บเงินปลายทางนะครับ 3,500 บาทนะครับ ตัวนี้จังหวัดสุราษฎร์รอลูกค้าส่ง เบอร์โทรมาอีกครั้งหนึ่ง ส่งมาไม่ครบนะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ในการขนส่งนะครับ ทางเราจะเอาน้ำมันเครื่องน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดนะครับ ลูกค้าต้องไปหาใส่เองนะครับ วิธีการใช้งานอย่างที่กล่าวข้างต้นนะครับ สามารถใช้กับเครื่องจีนนะครับ เครื่องแท้ได้ทั้งหมดนะครับ เครื่อง4จังหวะนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอาลงไว้ใน YouTube นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ